สวัสดีครับวันนี้พวกผม Re Yuuki TV นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในช่วงรีมังงะ EP ที่ 21 กันแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวมังงะค่ายใหม่นะครับนั่นก็คือค่ายดังโงะมังงะนั่นเองนะครับผม ชื่อเรื่องก็คือการผจญภัยของเทมเมอร์มือใหม่กับสไลม์สุดด๋อยนะครับ ภาพโดย ฟูคิโนะฟูยุนะครับ เนื้อเรื่องเนี่ยก็คือของ โฮโนโบโนรุ500นะครับออกแบบตัวละครโดยนามะนะครับผม ลิขสิทธิ์ค่ายญี่ปุ่นก็คือทูบุ๊กนั่นเองนะครับผม แนวเรื่องเนี่ยก็จะออกแนวแฟนตาซีนะครับแล้วก็ อายุสำหรับผู้อ่านเนี่ยอ่านได้ทุกเพศทุกวัยนะครับผม แล้วก็พิมพ์ที่ไทยเนี่ยเมื่อวันที่1เดือน6แล้วก็ปี2021นะครับผม เนื้อเรื่องคร่าวๆเนี่ย ก็จะกล่าวถึงตัวละครสาวน้อย ที่มีชื่อว่าไอวี่นะครับผม อายุ5ขวบ ได้ไปทำการเช็ค skill ที่โบสถ์นะครับเพื่อ ตรวจสอบตัวเองว่ามีดาวกี่ดวง skill กี่ skill นะครับผม สรุปผลที่ได้ก็คือเธอเนี่ยไร้ดาวนะครับผมและ มี skill อยู่1 skill ก็คือ skill Tamer นั่นเองนะครับ หลังจากวันที่เช็ค skill เนี่ยผ่านไปนะครับคนในครอบครัวของเธอเนี่ยก็ไม่สนใจเธอนะครับ และไม่ให้ข้าวไม่น้ำเธอนะผมแถมทำร้ายร่างกายน้องด้วยนะครับ ทำให้น้องไอวี่เนี่ยต้องวิ่งหนีออกจากบ้านนะครับวิ่งจนสลบไปเลยนะครับ และถูกช่วยโดยแม่เฒ่าพยากรณ์นะครับ ช่วยเหลือไว้นะครับเธอมีดาวอยู่1ดวงนะครับผม เธอมีความสามารถพิเศษก็คือ มองเห็นอนาคตได้นิดหน่อยนะครับ และเธอเนี่ยได้ให้กระเป๋าด้อยคุณภาพให้กับไอวี่ไปนะครับ ที่ใส่ของหลายๆอย่างไว้ให้ไอวี่นะครับใช้สำหรับการ ใช้ชีวิตโดยลำพังนะครับผม และเหตุการณ์ต่อมาเนี่ยก็คือ ไอวี่เนี่ยได้ถูกคน ตามล่าฆ่าเธอนะครับ เหตุผลก็คือเธอเนี่ยไร้ดาวนะครับและเป็นตัวหายนะ ตามความเชื่อของคนในหมู่บ้านนะครับผมไอวี่ได้รู้แบบนั้นแล้วนะครับก็คือแบบว่า เลยวิ่งหนีแบบว่ายังไงเดียจากหมู่บ้านตัวเองที่เกิดมานะครับโดยแบบว่าวิ่งหนีไม่คิดชีวิตเลยนะครับผม และในเวลาต่อมานะครับเธอได้พบกับสลัมตัวหนึ่งที่ หายากเอามากๆนะครับผมและอ่อนแอ กว่าสลามตัวอื่นนะครับผมแถมน่ารักด้วยนะครับผม ขอจบ แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมและลืมบอกไปอีกอย่างก็คือ ไอ้สลามตัวเนี้ยเธอเนี่ยตั้งชื่อให้ว่าโซละนะครับผมลืมพูดไปนะฮะโอเคเดี๋ยวเรา มาพูดถึงความรู้สึกที่ผมอ่านเล่มแรกจบกันเลยดีกว่านะครับผม ความรู้สึกช่วงแรกก็คือผมรู้สึกสงสารไอวี่นะครับผมที่ถูกพ่อแม่ ทำร้ายร่างกายแล้วก็ถูก พี่ว่าร้ายใส่ตัวเองนะครับผม แล้วก็ช่วงท้ายเนี่ยรู้สึกว่าหัวใจตัวเองเนี่ยจะนุ่มฟูพองโตมากนะฮะเพราะว่า เห็นความน่ารักของไอวี่แล้วก็สลามสุดดอยของเธอนั่นเองนะครับผม สำหรับ คะแนนนะครับผม เนื้อเรื่องเนี่ยให้7 เต็ม 10นะครับผมส่วนลายเส้นเนี่ยให้10 เต็ม 10เลยนะครับ การคีนตัวอักษรของดังโงะมังงะก็ถือว่าดีมากนะฮะให้10 เต็ม 10ไปเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปสั่งซื้อได้ทางเว็บดังโงะมังงะนะครับผมแล้วก็ตามร้านค้า Shopee ทั่วไปแล้วก็ร้านค้าทั่วไปที่วางจำหน่ายนะครับผม สำหรับผมนะครับแนะนำให้ซื้อนะครับเพราะว่าคุ้มมากๆเลยนะผม ทำหน้าปกหนังสือเนี่ยโดย กระดาษซีแทสสลามขนาด200 แกรมนะครับผมแล้วก็ ในการทำยังไงเดียพิมพ์ตัวหนังสืออักษรแล้วก็รูปเนี่ยโดยกระดาษกรีนลิสข้างในนะผมแล้วก็แถมตอนนิยายให้ด้วยนะผมสำหรับคนที่ชอบนิยายนะฮะ ใครสนใจไปสั่งซื้อได้เลยนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Re Yuuki TV ด้วยนะครับ